สวัสดีครับท่านผู้สนใจการจราจร ThailandTraffic มาขอนำเสนอสั้นๆ ป้ายทางด่วนมีบอกผิดอีกหนึ่งแห่งนะครับ ถนนงามวงวานฝั่งขาเข้า ป้ายติดอยู่บนกำแพงของทางด่วน รถทุกคันเห็นได้ สิ่งที่ผิดของป้ายนี้ก็คือ ต้องไม่ใช่ลูกศรตรง ต้องเป็นลูกศรเลี้ยวซ้าย ใครจะไปทางด่วน จึงต้องชิดซ้าย เตรียมชิดซ้าย แต่บอกผิดแบบนี้ผู้ไม่คุ้นเคยก็ต้องขับตรงไป ถ้าเขาไม่ใช้ Google Maps ป้ายใหญ่โตนี้บอกไว้ก็ต้องขับตรงไป พอขับตรงไปก็จะไม่มีป้ายบอกให้เลี้ยวซ้าย ก็จะเลยไปทางด่วนไม่ได้ ผู้ไม่คุ้นเคยส่วนใหญ่ก็คงได้ประสบการณ์นี้ขับเลยไป ส่วนรถผู้ไม่คุ้นเคยบางคันก็อาจจะเห็นป้ายนี้ ซึ่งเขาอาจเลี้ยวซ้ายไม่ทันแล้ว เขาเขาน่าจะลังเลใจชะลอรถเกิดหางแถว การจราจรติดขัดได้ ผมหาข้อมูลแล้วได้ระยะทางว่าจากป้ายที่ผิดถึงทางแยกที่ต้องเลี้ยวซ้าย ห่างกัน หนึ่งร้อย เมตร ป้ายนี้ติดตั้งมาเป็นสิบสิบปีแล้ว ป้ายนี้คงทำให้ผู้คนหงุดหงิดกันมามากมายหลายคน เชิญชวนขับรถกันอย่างปลอดภัย ขับช้าๆครับ เพราะดีกว่าเกิดอุบัติเหตุแน่นอน เพื่อการจราจรที่ดีขึ้น ลดอุบัติเหตุปลอดภัยสบายใจกัน สรุปว่าป้ายทางด่วนผิดนะครับ ยังมีป้ายอื่นอีกที่ผิด แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไรผมจะสะดวกมีเวลามาทำเป็นคลิปให้ชมกันอีก แต่คลิปหน้าที่ต้องทำแน่นอนก็คือ ความเห็นของผมเกี่ยวกับการจัดการทางด่วน ช่วงเร่งด่วน ทั้งเช้าและเย็น ผมมั่นใจว่ามีการจัดทางด่วนให้รถวิ่งเร็วขึ้น หมายถึงถึงจุดหมายเร็วขึ้น อย่างน้อย ยี่สิบ นาที บางคนอาจถึงเร็วขึ้น หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปก็ได้ ใครสนใจ อยากรู้อยากฟัง อยากเชื่ออยากต่อต้าน พบกันคลิปหน้าครับ